สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผม เช้านี้ผม ได้ปลา หน้ายักษ์อีกแล้วนะฮะ มันก็หมายถึงว่า อ่าวทองคำเนี่ยมีปลาหน้ายักษ์เยอะนะฮะซึ่งเป็นปลาที่มีพิษรุนแรงนะ เช้านี้ผมจะ ปล่อยปลาหน้ายักษ์น่าจะเป็นตัวที่ ผมได้เป็นตัวที่4แต่ผมปล่อยเป็นตัวที่3ตัวแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรผมได้ตัวใหญ่เท่าแขนนะผมเอาไปนึ่งกิน <laughs> นะฮะ แล้วก็แมงดาทะเล2ตัวนะปลาดุกทะเลอีก1ตัว แล้วก็หมึกสายอีก1ตัวเดี๋ยวอันนี้ปล่อย นะครับผม เช้านี้คลื่นด้านนอกเงียบแต่ว่า ด้าน ชายฝั่งเนี่ยคลื่นแรงอยู่นะครับผม ผมลงมา ไม่ลงไปลึกเดี๋ยวเหยียบปลาดุกทะเลผมปล่อยตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอจังหวะคลื่นก่อน ปล่อย โอ้ยปลาหมึกสายยังไม่ยอมลง โอ้ยเธอไม่ยอมลง เนี่ยเดี๋ยวผมปล่อย โอ้คลื่นสาดโดนกล้องผม สวัสดีครับ